อ่ะเดี๋ยววัดจับจากจากสูบสี่ สูบสี่มีกำลังอัด เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวปล่อยก่อน อันนี้วัดจากสูบสี่ หนึ่งอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้วัดจากสูบสี่มาก่อน สูบสี่มีกำลังอัด อันนี้สูบสาม นะครับวัดจากสูบสาม เดี๋ยวลองกดสตาร์ท วิธีการสตาร์ทก็มี ปลั๊ก test ให้ลองอยู่ กำลังอัดอยู่ประมาณเก้าสิบ ไม่ถึงร้อย สูบสี่ เจ็ดสิบห้าประมาณ เดี๋ยวมาดูสูบสอง อันนี้สูบสอง สูบสอง สูบสามวัดแล้ว สูบสี่วัดแล้ว กดสตาร์ท ได้หนึ่งร้อย โดยประมาณ สูบหนึ่ง เดี๋ยวลองสตาร์ท เดี๋ยว
ไม่ค้าง
เออเดี๋ยว เอาอีกที สูบหนึ่งก็ได้เยอะอยู่อ๋อเมื่อกี้เก มันรั่วนะครับ สูบหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ สูบหนึ่งสูบสี่ มีสูบสองสูบสาม เหลือร้อยเดียว เหลือร้อยเดียว สูบสาม
เพิ่งไปทำไอ้นี่มานะเนี่ย
ไอ้ไหน
ทำอะไรนะอ๋อไม่ใช่ไม่เพิ่งหรอกนานแล้วสองปี
ลัง ที่จะวิ่งนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีผล ไม่ค่อยมีผล เพราะกำลังอัดมัน มันหาย ไม่มีผล
แรงลม
ใช่ แต่ไอ้สองสูบเนี่ยสูบหนึ่งกับสูบสี่เนี่ยดึงเหมือนมันจะดับอย่างเดียวเลย
มันเป็นหลัก
ใช่ฮะ
จาก จริงๆมันต้องเหมือนกันหมดเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนจะดับ รถไม่มีกำลัง รถไม่มีกำลังวิ่งนะครับกำลังหาย ต้องจุดรอไว้ประมาณสักพันห้านะครับ รถไม่มีกำลังเดินเบาไม่ได้เดินเบาไม่ดี นะครับ ก็จูนรอบลงมาไม่ได้แน่นอนครับ หนึ่งพัน ดับแน่นอนกำลังเครื่องมันหายหมดแล้วนะครับ กำลังเครื่องมันตก ยิ่งเปิดแอร์นี่ยิ่งดึง ยิ่งเปิดแอร์ยิ่งดึงเข้าเกียร์ยิ่งดึงนะครับแล้วมีดับ ก็ดูกันเอาไว้นะครับรถที่กำลังเครื่อง มันหาย ก็เช็คเครื่องยนต์ ให้กันสมบูรณ์ก่อนนะครับ กำลังอัดหาย กำลังอัดหาย โอ้โหปลายท่อทำไมมันเหนียวจังวะ โอ้โห
ท่อเนี่ย
โอ้โหเหนียวจัง
มันมันมันอะไรนะตั้งแต่คราวที่ควันไหลอ่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะมันก็ไหลมาเรื่อยใช่ไหมพอทำปุ๊บก็ไม่ได้มาทำอะไรกับท่อมันเลย
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ผมก็จะไปทำท่อสักทีก็ไม่ได้ทำ ตั้งแต่ควันไหลสักสองปีที่แล้วอะ
อืม
ท่อ ไม่เยอะ
นั่นแหละพี่ตามนั้นมันไม่ใช่คอยอ่ะ อืมสายหัวเทียนพี่ก็เปลี่ยนมาแล้วหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วไม่มันมันไม่ใช่คอย กำลังอัดนี่แหละมันหายอ่ะมันมัน กำลังอัดมันหายมันก็เดินไม่เรียบแล้วมันไม่มีกำลังละกำลังอัดมันตก รถมีสี่สูบมันหายไปสักสองสูบอย่างเงี้ย
น่าจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมประมาณนั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ไม่น่า
เปิดฝาสูบดูอะ เปิดเปิดฝาสูบ ว่าเกณฑ์อาจจะเอาเอาอาจจะแลบอะครับ มีนะ มันมีอยู่คันนึงอะ เอ่อ หลายคันเลยละ รถติดแก๊ส ประเก็นแลบ มันก็เป็นประมาณเนี้ย เดินเบาไม่ได้ เดินไม่เรียบ จูนรอบเครื่องไม่ได้ มีอยู่คันนึง ผลสุดท้ายก็ต้องเปิดฝาเครื่อง เปิด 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 เปิดฝาสูบ บางคันอาจจะน้ำเข้า แลบเข้า
แล้วนั้นจบไหม
มันก็จบแล้วครับ มัน มันต้องเปิดฝาสูบอย่างเดียว
อ่าต้องทำอะไรต่อเปลี่ยนฝาเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนประเก็นประเก็นฝาสูบอย่างเดียวก็จบแล้ว
ประเก็น